ดูดูแบบปล่อยนะดูแบบปล่อย แบบเข้าใจอยู่แล้วว่าไม่มีเราอ่ะ ดูเพียงเพื่อให้จิตเห็นตามความจริง ความจริงก็คือร่างกายมันไม่ใช่เราตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วอ่ะ มันต้องตายอยู่แล้วอ่ะ ก็เอาจิตไปมองดูเพื่อให้มันมีหลักฐาน หลักฐานว่าเราเห็นจริงตามนั้น คือเอาจิตมาสัมผัสดู เหมือนมามองดูมาสัมผัสดูมารู้สึก อยู่ที่ขันธ์ห้าเนี่ย หรือว่าอยู่ที่กายอยู่ที่ใจเนี่ย หรือว่ากายเวทนาจิตธรรม หรือว่าอยู่ที่รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ มองดูขันธ์ใดขันธ์หนึ่งก็ได้มันจะถึงกันเอง เพื่อให้จิตเนี่ยมีหลักฐาน หรือเป็นข้อยืนยัน ว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราจริงเว้ย มันอยู่ของมัน ให้มองเอาจิตมอง เวทนาก็เหมือนกันไม่ใช่ไปสู้เอาแพ้เอาชนะมัน แต่หมายความว่า เราต้องการให้จิตมันรู้ความจริง ว่าเวทนาเนี่ยมันสักว่าเวทนา มันไม่ใช่จิต จิตเป็นผู้ดู เวทนาก็เป็นสิ่งถูกดู มีสมาชิกบ้านไทยอ่ะไปที่ภูไม้ฮาวไปถึงแล้วก็ เวลาไปปฏิบัติในป่ามันก็มีอะไรต่ออะไรเข้ามาบ้าง เขาบอกว่าเหมือนมีอะไรมาทับเหมือนอะไรมาบีบอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ดูเฉยก็รักษาใจไว้ไม่ยินดีไม่ยินร้าย แต่ก่อนไม่เคยเห็นผู้ดูเลยเขาว่า พอเข้าไปอยู่ในป่ามีความตั้งใจขึ้นมา มันมีเครื่องทดสอบพอตั้งสติดูแล้วนั่นแหละ ผู้ดูก็มีกำลังขึ้นมาก็เห็นผู้ดู แล้วก็มีสิ่งถูกดูเข้าใจเลยเขาว่าเข้าใจ ถ้าเรายังไม่เห็นยังไม่เห็นผู้ดูก็แสดงว่าเราปฏิบัติยังไม่ถึง ยังไม่ถึงมันก็เลยไม่รู้ ฟังก็ไม่เข้าใจเพราะว่ามันยังไม่ถึง ถ้าว่ามันถึงแล้วมันฟังก็ต้องเข้าใจ เพราะนั้นเวทนามาเนี่ยเรามีหน้าที่แค่ดูเฉยๆดูแบบปล่อย ไม่ดูแบบยึด บางคนดูแบบยึด แบบอยากให้มันหาย ไม่อยากให้มันเกิด แล้วก็มีโทสะขึ้นมาด้วย เขาก็หลงว่ามันเป็นเรา เราไม่อยากเจ็บ ไม่อยากปวดแต่อย่างนี้มันดูแบบมีอัตตา คราวนี้เราดูเฉยๆอะ แค่เอาจิตไปแปะดูไปสัมผัสดู แล้วก็รู้ด้วยว่าไม่ใช่เรา นี่เรามีสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิเห็นว่าไม่ใช่เราจะดูกายก็ตามดูเวทนาก็ตามดูจิตก็ตามดูธรรมก็ตาม หรือมุมมองในรูปของขันธ์ห้าก็ตามดูอะไรอยู่ก็ตาม ดูเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ใช่เรา ดูให้มันเห็นว่ามันอยู่ของมัน ถ้าใครเห็นแบบนี้เนี่ยเป็นวิปัสสนา ถ้ามันเจ็บอย่างนี้เราไม่อยากเจ็บน่ะเป็นเราแล้วเนี่ย มันก็วางจิตผิดแล้วต้องปล่อยเลยปล่อยเลย เจ็บเจ็บไปเลย มันไม่ใช่เราเนี่ยฝึกจิตเนี่ยฝึกจิตเอามันมาเป็นเครื่องมือฝึกจิต แล้วมันก็จะไปสอดคล้องกับอารมณ์อื่นๆเหมือนกัน อย่างเข้าไปอยู่ในป่ามันกลัวขึ้นมา เราก็ดูเนี่ยความกลัวเห็นตัวกลัว มันไม่ใช่เรา ตัวกลัวมาจากไหนมันมาจากเราเนี่ยอยากให้ได้ดังใจเราพอไม่ได้ดังใจ มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่มันบีบคั้นเราขึ้นมามันก็เลยสร้างความกลัวขึ้นมา มันเป็นฝ่ายโทสะ ฝ่ายโทสะสร้างความกลัวขึ้นมา เราก็มีหน้าที่ดูแบบปล่อยดูเพื่อให้มันรู้ว่านี่มันเพิ่งเกิด เกิดแล้วต้องดับ ถ้าเราวางใจถูกเดี๋ยวมันก็เบาลงเอง แค่เราเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราแค่นี้มันก็เบาแล้ว ดูไปอีกเห็นชัดขึ้น ตัวดูนี่มีพลังมากขึ้นความรู้ความเข้าใจมากขึ้น แค่ได้เห็นว่ามันไม่ใช่เราสักครั้งหนึ่งนี่ก็เบาลงไปเยอะ เห็นหลายครั้งเข้าหลายครั้งเข้าก็เบาลงเบาลงเบาลง ความกลัวก็ลดลงลดลงลดลง เพราะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจึงเป็นเครื่องมือฝึกจิตเราโดยตรงต้องไม่กลัว ไม่กังวลไม่หวั่นไหวไม่ยินดีไม่ยินร้าย หรือว่าดูแบบปล่อยวาง ดูแบบจิตยอมรับความจริงว่ามันไม่ใช่เราตั้งแต่ทีแรกแล้ว แบบนี้ปฏิบัติง่าย ถ้าหากว่าไปขึงเราไปขึง แบบไม่อยากเจ็บกลัวความเจ็บเข้ามาหาจิตเราอย่างเงี้ยไปขึงไว้ปล่อยเลยเจ็บเจ็บไปเลย ถ้าจิตมันยึดจิตมันไปยึดก็ปล่อยจิตปล่อยจิตอีกทีนึง บางคนปล่อยจิตไม่เป็น กลัวแต่มันจะเข้ามาหาจิต คอยป้องกัน มันก็ทำให้กลัวเจ็บกลัวปวดกลัวเป็นนั่นเป็นนี่ปล่อยเลยอะไรมันจะเกิดเกิดเลย ทิ้งเลยไม่มีเราแต่ที่แรกแล้วปล่อยเลยอย่างเงี้ย อันนี้ไปเร็ว เพราะทุกอย่างมาแล้วก็ปล่อย เหมือนกับมามาแล้วมันต้องจากไปมันมาแล้วมันต้องไปผ่านมาผ่านไป เอาทุกอย่างมาเป็นเครื่องมือฝึกจิต อันนี้ลัดสั้นเลยนะตรงเลยนะ ปล่อยวางได้เร็วมันก็เนี่ยธรรมะก็คือตรงที่เราปล่อยวางได้ ก็คือไม่ยึดว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ย ไม่มีเรา ละอัตตาได้ก็เป็นอนัตตา ไม่มีตัวไม่มีตน ในชีวิตประจำวันก็เหมือนกันปล่อยให้เร็ว มีอารมณ์อะไรมากระทบอย่าไปเก็บไว้พยายาม เราแก้จิตเราเองไม่ได้ก็หา ฟังธรรมะอ่านหนังสือ ไปหาครูบาอาจารย์กัลยาณมิตร ที่ท่านมีคุณธรรม มีธรรมะพอที่จะแก้ไขปัญหาจิตเราได้ ช่วยให้เราปฏิบัติต่อไปได้มันก็แก้ปัญหาได้ บางคนติดนิดนึงแก้ไม่ตกมันก็เลยค้างเลย ปฏิบัติต่อไม่ได้ก็อยู่อย่างนั้นแหละ เนี่ย จึงได้เคยเล่าที่มีโยมมาโทรศัพท์มาปรึกษา มันมีสภาวะธรรมเกิดขึ้นที่มันก็เป็นสภาวะธรรมหมดอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ถ้าเรารับมือได้ เราก็ได้ธรรมะหมายว่าเราปล่อยวาง เอาสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มาเป็นเครื่องมือฝึกจิตเรา ให้เรามีโอกาสปล่อยวาง ไม่ยึด ไม่ติดไม่ของไม่ใช่เอาอะไร วางมันเลยถ้าเราสู้มันยังไม่ได้มันกำลังมันมากกว่าเรามาก เราก็ถอยก่อนได้เช่นเจ็บมากๆอย่างเงี้ย มันสู้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ จิตคุมจิตไม่อยู่อ่ะมันซัดสายมันฟุ้งซ่าน แต่ถ้าอยากฝึกความอดทนก็ทนซะก่อนทนไปเอาจนตามกำหนดบางคนอธิษฐานจิตเอาไว้แล้วก็พยายามทน อดอดทนทนทนหาอุบายให้มันผ่านไปให้ได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ประโยชน์จากเวทนาแล้ว เราก็เปลี่ยนแปลงได้ ก็สะสมปัญญาไปก่อน วันหลังก็เอาใหม่อีกมันไม่ใช่วันเดียวได้เลยมันไม่มีกำหนดหรอกว่าเมื่อไหร่ มันก็ขึ้นอยู่กับปัญญาของเรา มันถึงเวลาเมื่อไหร่มันก็เมื่อนั้นน่ะ เนี่ยเราก็รักษาจิตวางจิตให้มันสบายสบาย จิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายอย่าลืมว่าปฏิบัตินี่ปฏิบัติจิต ไม่ได้เอาอย่างอื่นเอาจิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายให้จิตรู้วิธีปล่อยวาง มันปล่อยวางได้ก็คือมันเห็นว่าไม่มีเรา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ธรรมะมันก็จะจูนเข้ามาเป็นอันเดียวกัน ภาษาของธรรมะเนี่ย บางทีมันก็ต้องใช้ภาษาง่ายๆเพื่อให้มันเกิดความเข้าใจ ให้มันปฏิบัติได้ให้มันปล่อยวางได้ มันจึงไม่เน้นภาษา เน้นความเข้าใจ เพื่อให้จิตเนี่ยมันปล่อยวาง มันจึงเป็นภาษาใจภาษาธรรมะ เอาสุดท้ายแล้ว ดูแบบปล่อยวาง ดูแบบไม่เอาอะไร ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับอะไร สภาวะธรรมมันจะสูงจะต่ำ ไม่ได้ให้ความสำคัญมันเพราะว่า จิตเรายังมีทุกข์อยู่ ถ้ามันยังทุกข์อยู่นี่มันต้องปฏิบัติกันจนไม่มีทุกข์นู้น ขั้นนั้นขั้นนี้มันเสียเวลาเปล่าๆบางทีพูดขั้นพูดตอนไปบางทีมันกระทบอารมณ์มามันมีอะไรเข้ามาบางทีเราคุมไม่อยู่ มันก็สร้างปัญหาให้แก่เราได้ถ้าเราเฉยๆเราฝึกไปเรื่อยดูไปเรื่อย มันก็จะเห็นมันว่าเออมันพัฒนาการก็มันมีอยู่ มันดับได้เร็วขึ้นความทุกข์น้อยลงไป ช่วงเวลาที่มันบีบคั้นใจเราอ่ะ มันสั้นลงเนี่ยมันก็เห็นนะ ทีนี้บางทีเราไปพูดไปข้างนอกบางทีเขาไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวมันก็กระทบจิตเราอีกเอ้า ไหนว่ามีเป็นพระอริยเจ้าขั้นนั้นขั้นนี้ทำไมยังมีอารมณ์อยู่ เขาไม่รู้ว่าในจิตเนี่ย ระดับไหนที่มันจึงจะไม่มีเรื่องไม่มีราว หรือว่ามันเกิดอย่างรวดเร็วดับอย่างรวดเร็วก็ได้ด้วย ไม่ใช่ว่าไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะ อรหันต์ท่านก็ยังมีปฏิกิริยาได้ แต่มันจะดับเร็ว แล้วก็ไม่เก็บไม่ค้างเอาไว้ด้วยปล่อยมันวาง คนไม่เข้าใจก็จะมาใช่หรือใช่หรือก็สงสัยไง เพราะเรา ให้เรารู้ตัวเราดีที่สุด อ้าวสุดท้ายแล้วนะ อ่าสุดท้ายก็อ้าวขออโหสิกรรมเองเลยนะ ขออโหสิกรรมเอง พอเวลาเราอยู่คนเดียว เราก็ต้องหมั่นรู้จักวิธีขออโหสิกรรมด้วยตัวเองด้วย ในใจเรา จะลัดๆสั้นๆก็ได้อโหสี อโหสีในใจเราแต่เจตนาของเราออกไปพร้อมกับคำพูดอโหสิเนี่ยว่าเราเนี่ย ขออโหสิกรรมแล้วก็ให้อโหสิกรรมด้วย อโหสิให้มันเป็นเนื้อเดียวเลยเนี่ยใช้ภาษาใจ ทีนี้มันจะรู้สึกเบาทันทีเลยนะไม่เอาอะไรเลยไม่เก็บอะไรค้างคาอยู่ในจิตใจ เพราะมันขออโหสิหมดแล้ว แล้วก็ให้อโหสิกรรมหมดแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อชีวิต ต่อการทำนู่นทำนี่หรือแม้การปฏิบัติธรรมก็เบาลงด้วย ฝึกแผ่เมตตาด้วย ปณิธานเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้มันฝังลึกเข้าไปในจิต ใครทำด้วยความแน่วแน่ มันก็ทำให้ ปฏิบัติ พ้นทุกข์ได้เร็วขึ้นนะ เพราะมันฝังลึกเข้าไปในจิตมันแน่วแน่มันแนบแน่นอยู่ในจิตใจแล้ว คือมันพร้อมแล้ว เอาแล้วก็อุทิศบุญนะ บางคนก็อยากอุทิศบุญ ถวายพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าทรงประชวรมากเราก็ทำได้ เพราะพระองค์มีบุญคุณต่อแผ่นดิน ก็มีบุญคุณต่อเราด้วยพระพุทธเจ้าก็สอนให้บูชา คุณ บูชาคุณของผู้มีพระคุณ เราก็ตอบแทนคุณด้วยการให้บุญ สำหรับเรานี่สงบบูชาดับบูชา ตอบแทนคุณด้วยการดับ สิ่งทั้งหลาย บูชา สูงสุดเลย บุญก็สูงสุด ตอบแทนคุณก็สูงสุด เพราะฉะนั้นเราก็ชำระจิตเราปรับจิตเราให้ดี ดับอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ให้มีอะไรค้างคาอยู่ในจิต แล้วก็อุทิศบุญไป ถึงเราจะใช้คำว่าถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ตาม แต่เวลาให้บุญเราต้องให้บุญแก่ผู้ที่ปกปักรักษาคุ้มครองพระองค์ท่าน เช่นพวกเหล่าเทวดาทั้งหลาย ผู้ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแล เพราะการให้บุญตามแบบพระพุทธศาสนาถ้าคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ต้องบอกเขา ประเพณีที่นิยมทำกันคือถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ย มันก็เป็นภาษาราชาศัพท์มางดงาม แต่วิธีของเรานั้นก็คืออุทิศบุญให้บุญ แก่ผู้ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแล หรือว่าเทวดาที่เป็นหมอ เทวดาทั้งหลาย ช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง อันนี้ ก็ให้บุญไปตามอัธยาศัยทำตามอัธยาศัย เอาอุทิศบุญเองเลยนะ มันอุทิศบุญให้พวกนายเวรเยอะๆขออโหสิกรรมบ่อยๆจำได้ใช่ไหม นั่นแหละทำแบบนี้ละ แล้วก็ให้บุญไปด้วยแผ่เมตตาด้วยเราก็ให้อภัยไปด้วย ล้างกรรมล้างเวรมันจะเบาเองค่อยๆเบาค่อยๆเบา แล้วก็หาย ถ้าไม่ทำแบบนี้มันไม่หาย เมตตาก็ยังรักษายังหยอดยาอยู่ ก็ปล่อยเขารักษาไปเราก็ทำตามเขา ก็หยอดยาไปแต่ใจไม่ให้มันเป็นทุกข์อะ ใจสบายเป็นอะไรก็ช่างมัน กรรมของเราทำมาเองปล่อย อยู่ที่ใจเราปล่อย เนี่ยภาวนาก็เพื่อปล่อยก็ยังมันมันปล่อยยังไม่เก่งไม่เป็นก็ต้องมาฝึกถ้าใครปล่อยได้แล้วก็ไม่ต้องฝึกก็ได้เข้าใจไหม ปล่อยเลยมันปล่อยเองเลยฝึกไปฝึกมามันปล่อยเองเลย ไม่เอาอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นก็ช่าง เขาก็ตายเราก็ตายง่ายๆเลย เอาอะไรก็ไม่เห็นมีอะไรอ่ะตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ ชื่อเสียงก็ไม่เห็นไม่มีอะไรเลยอ่ะ ว่างเปล่าเพราะเราเห็นอยู่ในจิตมันว่างไม่มีอะไรอ่ะ ชื่อเสียงไม่มีผลอะไรเลย อุปโลกขึ้นมาเองไปยึดเอาเองมีชื่อมีเสียงก็ดูดีวางภาพวางมาดขึ้นเครื่องบิน คนห้อมล้อมธรรมาสเจ้านายก็ขึ้นมาเอ้าเห็นน่ะ เราก็เฉยๆไป ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำดีหรือไม่ดีถ้าเขาทำดีต่อแผ่นดินต่อประเทศชาติบ้านเมืองก็อนุโมทนาแต่บางคนไม่อย่างนั้นนะ มีช่องมีทาง คอร์รัปชัน เห็น เราไม่อยากมองเลย ทำเป็นพระแก่ๆนะแบบหลวงตาไม่รู้เรื่องอ่ะ <laughs> ก็ง่ายๆอ่ะ